แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ยังคงเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
อุ้ยเรื่องนี้ก็เด็ด
ยังไงคะ?
นะเออเป็นเรื่องของหมอปลาเออ
อา หมอปลาอยู่ในกระแสตลอดเลยช่วงนี้ค่ะ
ถูกต้องต้องบอกเลยนะโดยเฉพาะยิ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วนแล้วกันใช้คำว่าบางส่วนออกมาแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลานะ
อืม เรื่องอะไร
อ้าวก็เขาบอกว่าหมอปลาเนี่ยหมิ่นประมาทเออใช
<chuckles> อื ม หมิ่นประมาทค่ะ
่ แต่ว่าไปไปมามาเอ๊ะมีรายชื่อบัญชีการโอนเงินปลายทางเป็นเจ้าที่ตำรวจ
อ้าว
เอออันอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เตรียมกันหรือเปล่า
<chuckles> เออ ก็ต้องไปดูนะค่ะ
เออนะ โดยขณะที่วันนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็อัปเดตเหมือนกันเวลาประมาณช่วง สิบนาฬิกาของวันนี้
ค่ะ
หมอปลาเขาก็เดินทางไปที่ทางด้านของ ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยมีการนำทีมทนายไปด้วยเลย
ค่ะ
พร้อมกับมีการนำหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะโดยวันนี้ครับทางด้านของหมอปลาเองเนี่ยพร้อมด้วยทนายความครับไม่ว่าจะเป็นทนายเกิดผลแล้วก็ทนาย
อืม ทนายไพศาลค่ะ
ทนายไพศาลเออทนายโนบิตะนะได้มีการนำหลักฐานเพิ่มเติมประกอบไปด้วยสลิปการโอนเงินอืม
ค่ะ
คำให้การของผู้เสียหายแล้วก็ภาพถ่ายมอบให้กับทางด้านของ ดี เอส ไอ กองบังคับคดีในส่วนของคดีการค้ามนุษย์
ค่ะ
เพื่อตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่วัดเองตำรวจจิตอาสาเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้ที่มีเอี่ยวในความผิดขบวนการส่งผู้ป่วยเนี่ยไปบำบัดที่ศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีโดยทางด้านของทนายไพศาลเนี่ยย้ำว่าเป็นการเข้ามายื่นหนังสือในวันนี้เนี่ยเพื่อให้หน่วยงานรัฐเข้ามาตรวจสอบคู่ขนานไปกับเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาหรือจับผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด
อืม อืม
แต่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนขณะที่หนึ่งในแม่ของผู้บำบัด
ค่ะ
ชื่อว่านางจิตนะครับซึ่งเป็นนามสมมุตินะได้มีการออกมาเปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตนเองเนี่ยได้เดินทางไปที่ค่ายศูนย์ฝึกรอดอเขาชนไก่เพื่อที่จะไปตามหาลูกแต่ไม่พบสอบถามทราบว่าลูกเนี่ยยังไม่ได้ถูกช่วยออกมาพร้อมกับอีกสองร้อยห้าสิบสี่คน
อืม
ขึ้นรถทหารมาในวันที่ในคืนวันที่ยี่สิบกันยายนวันที่หมอปลาเข้าไปอ่ะ
ค่ะ อ้าว แล้วเขาไปไหนเนี่ย
นะ เออเธอฟังก่อนสิฉันอ่านไม่จบ
<chuckles> อยากรู้เลย
เนื่องจากว่ามีพระรูปหนึ่งพูดจาข่มขู่ว่าไม่ให้ขึ้นรถไปกับทหารและนำผู้บำบัดเนี่ยจำนวนกว่าสิบเอ็ดคนไปขังไว้ในวัด
อ้าว
เธอจำได้ไหมวันนั้นน่ะที่เอ่อแฟนหมอปลาเขามีการพูดที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรตรงกำแพงว่า
อา ใช่ ๆ ๆ
อย่าไปสนใจคนข้างหลังมันไม่ต้องไปฟังมันจำได้ไหมจำได้ไหมเออคุณผู้ชมจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้ไปหาคลิปดู
อาจำได้ มี มีในคลิปมีในคลิป <chuckles> เออ
นั่นแหละ คือเขาอาจจะเป็นหนึ่งในนี้หรือเปล่า
น่าจะเป็นกลุ่มที่แบบไม่มั่นใจไง ว่าถ้าสมมุติว่าตัวเองเลือกไปทางเนี้ย
เออ
จะถูกทำอะไรหรือเปล่า
เออก็เลยยังมีกลุ่มผู้ที่บำบัดเนี่ยตกหล่นกว่า
ใช่ไหม
สิบเอ็ด คนที่ถูกขังไว้ในวัด
ค่ะ
จึงได้มีการขอกำลังเจ้าหน้าที่ครับให้ไปช่วยเหลือผู้ที่บำบัดเนี่ยที่ตกหล่นอยู่ภายในศูนย์บำบัดเนี่ยจนล่าสุดเนี่ยได้เจอกับลูกชายแล้ว
อ๋อค่ะ
เออยอมรับว่าตกใจมาก
อืม
เนื่องจากว่าจะไม่ตกใจได้ไงเธอเขาบอกว่าเนื่องจากว่าตอนที่ลูกชายเนี่ยเข้าไปบำบัดเนี่ยครั้งแรกเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแต่ตอนนี้ที่มาเจอหน้าลูกชายเนี่ยน้ำหนักเหลืออยู่แค่หกสิบกิโล
เดี๋ยวนะ จากร้อยสี่สิบเหลือ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
หกสิบ
แหมไม่รู้ไปเข้าหืมตายไปเข้าวัดนี่
โอ้โฮ
เข้าอันนี้ด้วยนะคอร์สลดน้ำหนักหรือเปล่าเนี่ยให้กินอะไรบ้างนะเออแถมยังมีแผลเป็นเต็มตัวเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอยทุบตีทารุณกักขังต่างๆมั่นใจว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังคือพระและก็เจ้าหน้าที่อันนี้ผมอ่านตามเนื้อข่าวแล้วก็ตามคำให้การของตัวคุณแม่หนึ่งในผู้ที่บำบัดนะบอกไว้ก่อน
วันหนึ่งกินอะไรเถอะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ขณะที่ทางด้านของหมอปลาเองเนี่ยก็ได้บอกว่าเจตนาที่เข้าไปให้การช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยแต่กลับถูกกลุ่มบุคคลนำกฎหมายมาเล่นงานแต่ส่วนตัวเนี่ยไม่กังวล
อืม
และจากนี้มีแนวคิดที่จะฟ้องกับบุคคลที่ดำเนินคดีกับตนเองด้วย
ค่ะ
อ่ะใครไปฟ้องบ้างก่อนหน้านี้เราได้มีการรายงานข่าวไปแล้วคุณผู้ชมไปย้อนดู
อืม
แต่ขอศึกษาถึงรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนยอมรับว่าณขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเอ่อได้รับหมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งนี้เนี่ยหลังจากมีการยื่นหนังสือกับทางด้านของ ดี เอส ไอ แล้วเนี่ยทนายความแล้วก็หมอปลาเนี่ยจะยื่นหนังสือต่อที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้ช่วยตรวจสอบอีกช่องทางหนึ่ง
อืม
อืม
WeR News ข่าวในมือคุณ